อันนี้เพิ่งได้อัลบั้ม Be Yourself มานะคะ ทั้ง 2 ปกเลย เพิ่งได้วันนี้เลยนะเดี๋ยวให้ดู อันนี้สีส้ม สวยเนาะทั้งสองอันเลย สีส้ม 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 สีส้มกับสีดำนะคะ มีของแถมด้วยนะ อันนี้เป็นแก้ว แถมแก้วมา น่ารักมากเลยเนาะ ข้างหน้าก็เป็นรูป JB เนาะอันนี้ แล้วก็อ๋ออันนี้เป็นสมุดโน้ตนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรูป JB แถมรูป JB มาด้วย รูป JB ก็น่ารักเหมือนกัน อันนี้เนาะ เห็นไหมเอ่ย ไม่รู้ชัดไหม อันนี้ก็น่ารักนะ ก็ประมาณนึงนะคะ แล้วก็มีการ์ด มีการ์ด มีการ์ด การ์ดก็น่ารัก การ์ดก็เป็นรูป JB เหมือนกัน สองใบ โอเค เดี๋ยวเริ่มแกะกันเลย เอากล่องไหนกันดี เอาสีดำก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง กรีดไม่ออก <laughs> ไม่กล้ากรีดไอ้นี่ด้วยอ่ะ ไม่กล้ากรีดแบบกลัวขาด ก็ต้องขาดอะเนาะ ก็เอาพลาสติกออกก่อน โอเค พลาสติกออกก่อน มาดูก่อน อุ๊ย ไม่กล้าดึงเลยอ่ะ แบบกลัวกระดาษขาดอ่ะ ดูดิ น่ารักมากเลยนะ ข้างๆ อันนี้คือเป็นสีดำนะคะ สีเทาดำ เดี๋ยวขอเปิดก่อน เขาเปิดกันตรงนี้หรือเปล่า น่าจะเปิดตรงนี้แหละ ดึงกันนะ โอเค อุ้ยน่ารัก ทำเหมือนแบบว่าเป็นที่คั่นหนังสืออะ เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบที่หยิบหยิบอะสารบัญ <laughs> ก็ถ้าในกล่องสีดำก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูก่อน ไม่กล้าหยิบเลยอะกลัวขาด ก็เป็นซีดีเนาะ ซีดีก็เป็นสีดำ ปกสีเทาซีดีก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอันนี้อะไรอ๋อสติกเกอร์ สติกเกอร์ สติกเกอร์ JB วันนี้มันเป็นวงวงอ่ะ เดี๋ยวให้ดู เห็นไหมเผื่อมันติดไฟวงเนาะ แสงไฟ โอเค แล้วก็อ๋ออันนี้เป็น อะไรไม่รู้อ่ะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรอะตัวเนี้ย แต่ก็น่ารัก เหมือนแกะออกมาได้นะ เหมือนจิ๊กซอว์อะคล้ายๆจิ๊กซอว์ แต่ใครจะแกะก่อน มันก็ต้องเก็บใช่ไหม เราจะมานั่งแกะก็กระไรอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวให้ดู การ์ด การ์ดก็น่ารัก เห็นไหม mini heart ก็มาจ้ะ mini heart เนาะ อันนี้ สู้สู้สู้ตาย ผลิตเงินสู้กันต่อไป นะจ๊ะ นกน้อย อันนี้เป็นโพลารอยด์โพลารอยด์โพลารอยด์ไม่ค่อยกึ่งกลางเนาะ เพราะว่า จับกล้องไม่ถูก อันนี้เป็นลายน้ำ แต่ก็สวยนะ แต่มันอาจจะแบบไม่รู้เห็นเปล่า มองไม่ค่อยเห็น ก็น่าจะเห็นอยู่นะ Be all you can be be yourself ปึ๊บ โอเค โอ้ หน้าปก หน้าปกละหนึ่งจ้า หน้าปกคือดีงามจ้า อันนี้นะ เดี๋ยวดูข้างใน เปิดให้ดู เปิดให้ดู ไล่ดู ไล่ดู ดูไปด้วยกัน Be yourself อันนี้จะเป็นออกแนว dark dark นิดนึงเนาะ ทึมๆหน่อย แต่ก็น่ารักนะ ก็ถือว่าก็หล่อ ดีงานดี <laughs> เรารักเขาแหละเนาะ อุ้ยแต่photobook หนานะ ค่อนข้างคุ้มเลยนะแบบ คือเหมาะกับการแบบสะสมอะ่ะ ใครยังไม่มีต้องรีบแล้วนะ น่ารัก ดูสิ อัลบั้มนี้ออกแนวแบบทึมๆ art art อะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยยิ้ม ออกแนวแบบว่าสไตล์บีคนชิค คนชิคคนเท่เหมือนกันปะเท่อะจ้ะ ครึ่งหน้าก็มานะจ๊ะโอ้ยเห็นไหม ครึ่งหน้าก็หล่อได้ บอกไว้ตรงนี้เลย อุ้ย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 เห็นรูปนี้ก่อนพอดีเลยเฮ้ยถอนหายใจหนึ่งที แล้วกลับไปดูต่อ น่ารัก ดูสิ นกนกดูสิ ไม่รู้จะอธิบายยังไง แม้แต่ด้านหลัง เงาวับหมายถึงเสื้อนะ <laughs> ชุดหนังนะคะ ดี art ดีดูนี้ดูนี้ดูนี้ นี่ก็น่ารักนะ ถ่ายแบบมัน art อะมันดีอะมันอธิบายไม่ถูก นี่นี่นี่มองบนค่ะ หมายถึงว่าเงยหน้ามองข้างบนนะ ไม่ใช่มองบนก็คือหล่อ อุ๊ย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 ใส่สูทจ้า นี่สะพานลอยบ้านเราหรือเปล่า แอบเห็นว่ามีแบบสนิมนิดนึง อาจจะเป็น texture นะ ไม่ใช่สนิม แล้วก็ ดูสิสะพานลอยจริงๆ ถ่ายตรงไหนก็คือดี เอางี้ดีกว่า อือหือ ตายไปเลยจ้ะรูปนี้ ตายไปเลยจ้ะ เพื่อนบี JB ที่ไม่ได้แปลว่าเพื่อน นะจ๊ะ อื้อหือ อื้อหือ จะหมดยัง จะหมดละ อันนี้ก็อธิบายเพลงอะไรอย่างนี้ นะ แต่ละเพลงดูรูปสุดท้ายสิ ดอกไม้ไฟต้องเข้าแล้วล่ะ ภูเขาทองบ้านเรา <laughs> เสียงหาย <coughs> ภูเขาทองต้องเข้านะ พูดเลย น่ารัก หมดแล้วจ้า รูปสุดท้าย ยืนหล่อมาแต่ไกล ยังไงก่อน โอ้ยตรงเนี้ยคือแบบเนี่ยมันแพ็คมาแล้วดูดิถลอกเสียดายจัง นิดนึงเห็นไหม มันก็ต้องมีบ้างอะเนาะ มันมาไกลอะเนาะ อันนี้พับมา โอ้ อันนี้เป็นรูปใหญ่นะ เป็นกระดาษ อันนี้เหมือนกระดาษธรรมดาแบบกระดาษหมูน่ารักน่ารักเลย ดูดิ ดี ดีจัง <laughs> น่ารัก <sighs> น่ารักไม่ไหว หมดแล้ว อ่ะ ต่อไปเป็นสีส้มเนาะ สีส้มก็กรีดออกซะ ตัดออกซะ กรีดพลาสติกออก นี่นะ ถ้าพลาสติกนะ มันมีแบบว่าสกอตเทปอะไรเงี้ยมัน JB นะ ก็จะตัดดีๆนะ แบบว่าเก็บอะ <laughs> ก็จะเก็บไว้อะไรเงี้ย มาถึงกล่องสีส้มแล้วเฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
สีส้มก็สีสวยนะ แบบน่ารักอะ สดใส ไม่กล้าดึงเลยอะ กลัวขาด อุ้ยตายละ ดึงไม่ออก ไม่กล้าดึงแรง แต่มันต้องดึงอะเนาะ
ก็น่าจะเหมือนกัน แต่คิดว่าฟังก์ชันพวกรูปอะไรข้างในอย่างเงี้ย มันก็อาจจะแตกต่างกัน CD ก็คนละแผ่นเนาะ อุ้ยการ์ดหล่นการ์ดหล่น ก็ CD ก็ อุ้ยมีไดโนเสาร์ด้วย ก็น่ารักนะ แบบสดใสสดใสอะไรอย่างเงี้ย นี่ซีดีน่ารักไหมน่ารักไหม เห็นไหม เห็นไฟวง <laughs> กลัวไม่สว่าง น่ารัก แล้วก็ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์เหมือนกัน อันนี้จะออกแนวโทนสีแบบสว่าง สดใส สดใสไร้ที่ติ คือ JB อะค่ะไร้ที่ติจริงๆ ลิ้นเป็นอะไรใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็น่าจะเหมือนเป็นการ์ดเนาะ ID picture รูปติดบัตร สามารถเอารูป JB ไปติดบัตรพนักงานแทนได้ ถ้าหน้าเหมือน ใครจะกล้าตัดอะเนาะไม่มีใครกล้าตัดหรอกเอาจริงอะ <laughs> โอเค แล้วก็มาต่อ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวให้ดูการ์ดก่อน อันนี้การ์ดก็อุ๊ยเหมือนการ์ดซ้ำอะเหมือนการ์ดซ้ำกับอันเมื่อกี้เลยอะอ๋อไม่ซ้ำไม่ซ้ำ อันเมื่อกี้เป็น mini heart เนาะ แต่อันนี้จะเป็นรูปแบบ JB แบบเท่ๆหน่อยนึง โพลารอยด์ปุ๊บปุ๊บอันนี้ก็เป็นการ์ดแต่อันนี้ไม่ใช่อะไรนะ อันนี้ก็จะออกแนวแบบตุ๊ดตุ๊ดมาถึงอัลบั้มนะคะ photobook อุ้ยดูสีสิ Be yourself สีก็สดใสแล้วนะ เอาเลย ปิดตาไปข้างหนึ่งมองไม่เห็นหน้าเลย อุ้ยความสดใสให้100แต่ถ้าโสดจะให้1,000พูดเลย ดีอ่ะ <laughs> งานดี ดูเก้าอี้สิ เก้าอี้ก็คือเหลืองมาเลยสดใส ถ้าจับรีโมทยังดี ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆ อันนี้ อุ๊ยรูปนอนก็ต้องทางนี้เลยเนาะ มิงมีโทรศัพท์กับใครไม่รู้ คิกคักคิกคักถ่ายรูป ชุดเดียวทั้งเซต ลิมแจบอม จริงๆมันคนชอบเข้าใจผิดเนาะ คนอาจจะเขียนอะคือภาษาอ่านอะมันอ่านว่าอิมแจบอมใช่ไหมคนก็จะเขียนแค่ im อะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วอะมันต้องมีตัว L นะ คล้ายๆอะถ้าเป็นคนไทยก็จะอ่านว่าลิมแจบอมใช่ไหมแต่ว่าคนเกาหลีเขาจะอ่านว่าอิมแจบอม น่ารัก ดูตาสิ ตาชั้นเดียว ตาเล็กกระทัดรัด ดี ไม่รู้จะพูดอะไรไปมากกว่านี้ ให้ดูแบบว่า ผ่านๆคาบกระบอก คาบกระบอก ขนาดคาบกระบอก อยากจะกรี๊ดแบบกรี๊ดดังๆอ้าย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยดูสิ รักศิลปะ แตนแตนแต่หมดแล้ว อันนี้ก็เป็นรูปติดบัตรรูปเดียวกับเมื่อกี้นี้ ไดโนเสาร์จ้ะ หมีไดโนเสาร์นะจ๊ะหมีไดโนเสาร์ น่ารัก มือใครถือกล้องก่อน มือเล็กเชียว น่ารัก JB หมดแล้ว ดูสิน่ารักนะปกยังน่ารักเลย ความสุขทางใจ มาแล้วจ้ารูปใหญ่ รูปใหญ่มาแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็คือรูปให้ดูเบื้องหลังก่อน ก่อนที่จะดูเบื้องหน้า มือบังหรือเปล่า น่ารัก น่ารักไม่ไหว <laughs> เก็บ จบแล้วทั้งสองอัลบั้มก็ จริงๆมันก็สวยคนละแบบนะอันเนี้ยมันออกแนวแบบ สดใสสีสันอะไรแบบนี้ค่ะส่วนอันเนี้ยจะออกแนวแบบ เท่ๆอาร์ตอาร์ตอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงตรงเนี้ยนะคะก็จะเท่ๆอาร์ตอาร์ต หล่อชิค ชิคพิกชิคคู <laughs> คือเท่กับชิคมันคือคำเดียวกันป่ะไม่รู้นะอันนี้ก็คือไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าส่วนตัวนะจริงๆก็ ถ้าให้เลือกก็คงเลือกไม่ได้เนาะก็ชอบทั้งสองอัลบั้มแหละ ก็ชอบอะชอบหมดก็คืออะไรที่เป็น GOT7 ก็คือรักก็คือรักหมดนะคะรักกัด <laughs> อันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะใครที่ยังไม่มีก็ ควรมีนะควรแบบ เก็บไว้เป็นที่ระลึกอะไรเงี้ยของสะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ น่ารักแหละก็แบบมันก็คุ้มอ่ะโดยเฉพาะ photobook นะบอกเลยว่าแบบมันมีหลายภาพมันมีแบบเยอะมากจริงๆนะน่าสนใจมากใครที่แบบยังไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนแล้วแบบอยากได้นะลองเข้าไปดูในทวิตจริงๆตัวเนี้ยมัน pre-order เข้ามาเนาะแต่ ถ้าเกิดว่าแบบบางร้านอะคือบางร้านเขาก็กดมาเกินนะกดมาแบบเยอะกว่าจำนวนที่แบบ pre มาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีให้เราสั่งบ้างลองเข้าไปดูได้ในทวิตเนาะหรือถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยซื้อร้านไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาถามได้เดี๋ยวจะปักหมุดร้านให้นะว่าเราอะซื้อร้านไหนนะโอเค เดี๋ยวไปก่อนดีกว่าเนาะอ้อลืมเดี๋ยวจะมีอัลบั้มเนาะแจ็คสันอันนี้ก็เหมาเหมือนกันซื้อมาทั้ง3แบบเหมือนกันแล้วก็มี อัลบั้มพี่มัคคุนะคะ อัลบั้มแรกของพี่มัคคุนะ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูละกันว่ามันสวย น่ารัก ดูดีขนาดไหน <laughs> โอเค บ๊ายบาย